จ้ามื้อนี้เพิ่นสิมาสาธิตวิธีกำจัดหญ้าคา ต้องเฮ็ดจังซี่เด้อจ้ามันจังดับแนว ผู้ใดบ่อยากให้มีหญ้าคาวะ เพราะว่าในสวนพอเพียงอ่ะมันก็มีแต่หญ้าคา อ้ายเราก็เฮ็ดจังซี่แหละ นี่แหละโลกเอายามฝนโลกเอา โลกโลกเตะคือจังกา กองไว้กองไว้ถมไว้ถมไว้มันก็ตายจ้ะ ถ้าใส่บักโจกมันบ่เบอะมันบ่ตาย ตายมันหันบ่ตายหลาย แต่ว่าถ้าใส่วิธีนี้ ตาย โลกเอา ตอนตะกี้อยู่ในแหละอยู่ในสวนนี่แหละอยู่ในสวนนี่สวนพอเพียง มีแต่หญ้าคาจังซี่แล้ว แล้วก็ขาแล้วก็โลก โลกเทละเล็กเทละหน่อยเทละเล็กเทละหน่อยก็จน จนบ่มีมีอยู่มันหันมีหน่อย โลกแล้วก็ถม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 กันไว้ มันก็ตาย หญ้าคามีประโยชน์บ่ตีมันก็มีประโยชน์อยู่จ้าแต่ว่ามันหัน บ่ไหวแล้วเขาสิเฮ็ดมันมีแนวเฮ็ดอยู่ เอามาไผ่สารไผ่อันนั้นก็ก็ขายดีคือกันได้หญ้าคาถ้าผู้ใดมีที่ว่างบ่ได้เฮ็ดอีหยังวะ แต่ว่านี่บ่ได้แล้ว ของปลูกของฝังหลาย ต้องถอนอย่างเดียว ลกอย่างเดียว มันจะคืนเบิด หากมัน หากหากมันแก่ยังไง
แก่นิ้วเนาะ
หากมันต้มกินแก่นิ่วแล้วจ้ะ นิ่ว
ครับปัสสาวะ
ขับปัสสาวะ แล้วเหี่ยวอย่างเหี่ยวอย่างก็เอาหางมันไปต้มก็กินได้อยู่อันนั้นซอยได้อยู่ ต้มกินนะน้ำห้อนต้มกินคือทางเหาะน้ำห้อนนี่แหละจ้ะ แหละหน้าฝนมันจังโรคไรมันจังตายมันจังขึ้นมาเบิดนั่นเบิ่งเนี่ยไอ้ เออเที่ยวหนาก่อน หมอสิอันโรคแล้ว เตะแล้วเอาเอาขึ้นมาเบิ่งว่าสิทายหากมัน หากมันหลายปานใด ว่ามันแพ้เบิ่งเว้ย อยากจะผ่าอยากฆ่า ประโยชน์ก็มีแต่ว่าโทษมันก็หลาย ปลาไว้มันก็ตายเองอยู่ดอกวะแล้วมันใส่เวลาเนี่ยจ้าไอ้ลูก หากขาวๆไปต้ม ล้างนี่ดีไปต้มกินก็ดี ไก่จะเบิดแล้ว ฝนตกจ้าฝนตกมันเลยโรคง่าย นี่แหละวิธีกำจัดหญ้าคาที่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าผู้ใด หลาย โอ้ยตัดบ่หวาดบ่ไหวโอ้โลกบ่หวาดบ่ไหวดอกมีวิธีบ่ไหว
เนื้อฟ้าไว้สันตวิธี ฟ้าฟ้ายาง
<laughs> ว่าป้าไว้ ป้าไว้ตัดเอา
สวนยางเนี่ย
เอาอันเอาอันเครื่องตัดหญ้าตัดเอาเด้อจ้ะถ้ามันหลายก็ได้
ลูกหาไร่ก็ตายพอดี
<laughs> ลกเฉพาะที่จะปลูกของอยากของกินหน่อยๆก็ลกได้อยู่แล้ววะหาไร่ก็บ่ได้แล้วนั่นในในสวนยางใหญ่นี่ที่ปลูกต้นไม้ไว้นี่คือหาไร่ ตัดตัดตัดทับถมทับถมทับถมหอดเวลามันมันก็สิตายเองจักปี หญ้าคามันอยู่ ง่ายหญ้าคามันอยู่จักปี
ปีคือกันเนี่ย
หาหกปีคือกันแล้ววะ หญ้าคาตายก็สิมีหญ้าอื่นแกมขึ้นมาเรียบร้อย จ้ะ ง่วง มื่อหันเราเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วที่ถ่ายให้เบิ่งเมื่อกี้นี่เรียบร้อยแล้ว มาพอหญ้าคาอยู่นี่โลกออกเลย เอาพอหญ้าบ่ได้ครีม ครีมเหล็ก จ้ายาครีมเหล็กไปก่อนมาพักก่อนบาดนี้แค่นี้ละจ้ามือไม่ถ่ายให้เบิ่งไม่ดอกว่าเราเฮ็ดหยังเราเห็นนั่นเลย เพียผู้ลางคนโมโหเทียพื้นที่มีหน่อยอยากโลกอยากขามันก็ได้ ตามนั้นละจ้า